แคปชั่นไม่มีครับวันนี้มีแต่แคปหมูหันแนะพูดแล้วก็หิวเบาแล้วก็ไปแฮสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับอยู่กับผม234บารมีบอนบอนสี สวยดั่งป้ายตรงปกของแท้รักต้นไหนชอบต้นไหนเลือกได้แคปได้เลยจ้าค่าจะส่งเหมาไปรษณีย์ไทยส่งด่วน50 บาทจ้ามีเก็บเงินปลายทางเนาะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า0649310997โทรอะไรได้เลยเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสุดสวยน้องก้อยรับสายนะครับผมเริ่มกันที่ต้นไหนก่อนดีอ่ะต้นนี้ละกันครับพี่มหาสิทธิโชคไม้ด่าง ออก แดงส้มทองนะพี่เนาะแดงส้มทองมหาสิทธิโชคจะ300 บาทกระถาง6นิ้วนะครับวันนี้จัดไซส์ใหญ่ๆให้เลยกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว มหาสิทธิโชค300 บาทจ้าอ่ะ ไม้หน่อนี่จ้ะไม้แยกหน่อสาวนครชัยศรีหน้าหวานสวยกระถาง6นิ้ว250 บาท ไม้หน่อครับสาวนครชัยศรีหน่อ2เนาะ250 บาท ไม้หน่อเช่นกันจ้าอาถูกใจต้นไหนเลือกได้แคปได้นะจ๊ะพี่ไม้หน่อเช่นกันครับพี่สาวนครชัยศรีกระถาง6นิ้ว250 บาท ไม้แยกหน่อเช่นกันจ้ะสาวนครชัยศรีหน้าหวานเลยชมพูสวยหวานเจี๊ยบ250 บาทกระถาง6นิ้ว และต้นนี้จ้ะนี่หวานพอไหมครับพี่ไม้หน่อสาวนครชัยศรี250 บาท6นิ้วจ้า มณีล้อมเพชรหน้าสวยต้นนี้เป็นหน้าดั้งเดิม original นะครับผมหน้าชมพูเนาะมณีล้อมเพชร6นิ้ว200 บาท มณีล้อมเพชรจ้าหน้าเดิมเนาะหน้าหวานหน้าชมพู200 บาท ส่วนด้านในเป็นราศีครับพี่ตับราศีราศีมีนเนาะใบใหม่เปิดด่างแจ่มโบ๊ะมากราศีมีน250 บาทกระถาง6นิ้วจ้า ด้านนี้โหแดงสวยจัดสายพระเนตรครับสายพระเนตรใหญ่แม่พันธุ์เลยครับพี่6นิ้ว ล้นๆต้นเดียวแทบจะเต็มถาด <laughs> สายพระเนตร500 บาทกัดสีสวยแล้วจ้า ตับราศีต้นนี้ราศีเมษจ้ะราศีเมษเนาะด่างชมพูสวยๆเลย250 บาท ด้านในโน้นราศีเมษเช่นกันจ้านี่จ้ะราศีเมษ250 บาท นางรากสดฟอร์มกอครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆอันนี้มี2ต้นนะครับ2ต้นในกระถางเนาะกระถาง6นิ้วนางรากสด150 บาท เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอจ้ะ ต้นนี้กระถางนี้นางรากสดเช่นกันครับแต่ว่ามี3ต้นในกระถางนะครับพี่เพราะว่าปลูกไป2เนาะแล้วก็ปลูกไป2ต้นหน่อขึ้นมาอีก1เป็น3ต้นครับต้นนี้ฟอร์มกอนางรากสด150 บาท สีเลิกงาม6นิ้วจ้ะ200 บาท สีเลิกงามนี่เลยครับพี่เหลืองแจ่มๆ ตัดเขียว200 บาทจ้าสีเลิกงามกระถาง6นิ้ว นพเก้าครับพี่นพเก้าเนาะอยู่กับอะไรไม่รู้ด่างๆน้องก้อยปลูกรวมใส่ไว้เป็นไม้ด่างต้นหนึ่งเนาะแล้วก็มีชินบัญชรต้นหนึ่ง ชินบัญชรต้นหนึ่งลูกไม้ด่างต้นหนึ่งเป็นไม้ด่างต้นหนึ่งแล้วก็ นพเก้าอีกหนึ่งต้นนะครับพี่ต้นนี้เอาไปกระถาง6นิ้ว150 บาทจ้ามี3ต้นในกระถางนะครับผม นี่นพเก้าชินบัญชรแล้วก็เป็นไม้ด่างต้นหนึ่งไม่รู้อะไร จักอีหยังน้องก้อยปลูกรวมใส่ไว้ นางรักสดครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆกับ ต้นนี้น่าจะเป็นพระธาตุพนมถ้าผมดูไม่ผิดนะแต่เม็ดยังไม่มาแต่คือความด่างกับทรงไปน่าจะใช่พระธาตุพนมกับนางรักสด150 บาทจ้า ราศีมีนครับต้นนี้ด่างสวยๆเลยครับพี่ๆกระถาง6นิ้วราศีมีน250 บาท ด้านนี้ครับราศีมีน250 บาทกระถาง6นิ้ว และด้านบนนี้ราศีมีนเช่นกันจ้าเลือกได้แคปได้250 บาท ตับราศีสวยๆเมืองนครชุม6นิ้วครับพี่ล้นฟอร์ม6หน้าสวยๆเมืองนครชุม200 บาท ด้านนี้กัดสีสวยแล้วพญา มุจรินครับพี่นี่เลยลากยาวกันเลยทีเดียวเชียวพญามุจริน6นิ้วจากกัดสีสวยแล้วนี่เลยจ้ะ พญามุจริน300 บาท ด้านนี้ใบหอกไม้ใหม่ให้ชมกันใกล้ๆก่อนครับพี่ใบหอกไม้ใหม่ นี่หน้าสวยจัดนะครับผม กระถาง6นิ้วน้องมีนามชื่อว่าสบายจันยังอยู่กับเราเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวน้องก็จะออกตู้แล้วพี่เดี๋ยวขอขึ้นคลิปนี้ก่อนน้องจะเอาไปอดน้ำข้างนอกแล้วก็จะผ่าทางจำนวนแล้วสบายจัน700 บาทครับพี่ชิ่งขายหนีก่อน <laughs> ชิ่งขายหนีก่อนแล้วก็จะเอาออกไปผ่าละ700 บาทจ้ะ สบายจันนี่เลยครับพี่ใบหอก สวยๆช่วงนี้กระแสใบหอกมาแรงมาแรงเนาะ มีแต่คนถามหาทักมาถามหาใบหอกอ่ะอมรจะอมรนี่ใบใหม่กลางแล้วสวยเด็ด เผ็ดสารตีอมรรัตนโกสินทร์6นิ้วจ้า300 บาท ตับราศีใช่ไงครับพี่ตับราศีผมขึ้นราศีมีนราศีเมษไปแล้วเนาะต้นนี้จากต้นนี้ราศีสิงห์ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วต้นใหญ่มากจะเต็มฐานแล้วราศีสิงห์ด่างวากิวสวยๆ250 บาท ราศีสิงห์จ้า อ่ะใบหอกกันหน่อยจ้าใบหอกด่างม่วงเด้อใบหอกด่างม่วงต้นนี้ชื่อว่าปิ่นมณีครับพี่ปิ่นมณีใบหอกด่างม่วงหลอดใหม่สุดจัดประหลัดบอกเพราะประหลัดลาออกแล้วยังมนรถกลับมาบอกว่าสุดจัดแล้วก็ยูเทิร์นกลับไป แล้วก็กลับมาบอกทีว่าสุดจัด <laughs> อ่ะอะไรครับเนี่ยอ่ะ350 บาทครับพี่ใบหอกหลอดใหม่รับประกัน confirm ครับพี่ด่างแท้แน่นอน350 บาท เป็นมณีใบหอกด่างม่วงเดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูแล้วกันนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะอ่ะเดี๋ยวถ้าต้นนี้นะพี่นะอันนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะครับพี่เดี๋ยว up 6ฟูๆหรือ up 8ได้เลยถ้าหลอดใหม่ไปกลางที่พี่แล้วไม่ด่างผมจะโอนเงินคืนกลับไปเต็มจำนวนให้เลยครับพี่ เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าเห็นตั้งแต่หลังใบหลังหลอดแล้วว่าน้องด่างแน่แม่จ๋าอ่ะ ต้นนี้เทวีสุริยาขออนุญาตใช้คำว่าโคตรสวย นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะเทวีสุริยาตอนนั้นนะปีหน้านี้เนาะผมขายไปต้นละตอนนั้นนะตอนนั้นเมื่อวัง ปีใหม่ 2,500ถ้าจะไม่ผิดแต่ตอนนั้นมีหน่อด้วยประมาณ2หน่อมั้งนะแต่คือหน้านี้เลยนะหน้าด่างแบบนี้เลยนะ หน้าด่างแบบนี้เลยต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ขอปล่อย350 บาทเทวีสุริยาหน้านี้สวยแน่แม่จ๋าหาที่ไหนไม่ได้อีก350ต้นเดียวใหญ่เต็มถาดเลยกระถาง6 นิ้วนะครับกระถาง6 นิ้ว350เทวี สุริยาครับพี่ไปเข้าไปเที่ยวด้านในกันหน่อยด้านในโอ้โห นางรากโสด1ต้นองค์หญิงท้อฝัน1ต้นแล้วก็ร่อนท้องด่าง1ต้นครับพี่ต้นนี้ฟอร์มกอ3ต้นผมชอบนางรากสดมากเขียวตัดแดงดีจังเลยครับครึ่งครับครึ่งเลย150 บาทจ้ะพี่จ๋า150กระถาง6 นิ้ว3ต้น สวยสุดคุ้มอ่ะต้นนี้สีเลิกงามจ้า200 บาท200 บาทสีเลิกงามสวยๆจ้า มีต้นใหญ่กับสีนะเดี๋ยวรอชมเลยเดี๋ยวรอชมเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูสีเลิกงามพี่ มาต้นนี้ครับพี่ต้นนี้เป็น ราศี เมษแต่เป็นเมษแผงถ้าพี่ดูต้นคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมตอนต้นคลิปจะเป็นเมษหน้าปกตินะอันนี้คือเมษแผงจะเป็นพืชไม้เขียวครับพี่ด่างออก ชมพูชมพูแบบนี้นะพี่นี่เลยชมพูแบบอมแบบว่าจะบอกยังไงดีอะ อมหวานๆสวยแล้วกันราศีเมษแผงต้นนี้ครับพี่จัดไปจัดไปเป็นไม้หน่อขออนุญาต ขายในราคาไม้หน่อครับพี่ตัวนี้ราศีเมษแผง300 บาทจ้ะ ไม้หน่อมีต้นเดียวหน้าสวยสวย นี่เลยกระถาง6 นิ้วนะครับกระถาง6 นิ้วส่วนต้นนี้เป็น น้ำมังนนแต่เป็นน้ำมังนนหน้าแผงนะจ๊ะแผงเหลืองทองแล้วกันเนาะพื้นใบเขียวแผงเหลืองทองหลอดใหม่รับประกันให้ดูครับพี่นี่เลยจ้ะ เหลืองทองสวยอลามแท้อะไรตะลึงออกมาเลยกระถาง6 นิ้วนะครับ ราไอ <laughs> จะราศีเฉยน้ำมังนนแผงน้ำมังนนแผงต้นนี้ครับพี่ขอ200 บาทกระถาง6 นิ้วต้นใหญ่เลยต้นใหญ่ต้นใหญ่ใบเท่าฝ่ามือจ้ะ น้ำมังนนแผงเหลืองทองสวย200 บาทจ้า โอ้เหลืองทองกันต่อเลยละกันทับทิมทองครับพี่กระถาง6 นิ้ว หน้านี้สวยแจ่มเลยครับพี่ สวยแจ่มสวยจัดสวยแล้วก็ต้องจัดจะประหยัดทำไมแห่กระถาง6 นิ้ว ทับทิมทอง200 บาทครับพี่นี่เลย นี่เลย เหลืองทองพ่องอำไพครับพี่ ทับทิมทองททท200 บาท นี่สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับพี่ ด้านในเป็นณเมืองนนท์หน้าชมพูสวยหวานครับพี่มีสะโพกทองมาแล้วนิดหน่อย บันท้ายทองมาแล้วครับพี่200 บาทจ้ะต้นนี้เนาะณเมืองนนท์หน้าชมพูทอง200 บาทกระถาง6นิ้ว ตรงนี้งามๆอีกหนึ่งต้นณเมืองนนท์ครับพี่200 บาท200 บาท หน้าชมพูทองงามๆตรงนี้นี่วางอยู่คู่กันเลยซ้ายขวาขวาซ้ายเลือกได้จ้ะ ส่วนต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรต้นนี้ หน้าแผงนะครับพี่กระถาง6นิ้วเนาะไซส์ไม่เล็กนะจ๊ะนี่เลยด่างวากิวกระจายสวยณเมืองนนท์เอ้ยมณีล้อมเพชรหน้าแผง200 บาทจ้าต้นนี้ ราศีมีนอันนี้เป็นมีนแผงนะครับนี่ถ้ามีนดั้งเดิมก็คือจะขึ้นไปตอนต้นคลิปนะพี่เนาะอันนี้เป็นราศีมีนแผงกระถาง6นิ้วจัดไปครับพี่ต้นนี้200 บาท อันนี้อ๋อ ผมว่าทำไมใบนี้แปลกๆเนาะเห็นนางรากสดแล้วมันใบนี้แปลก พญาหงส์นี่ครับต้นนี้นะพี่พญาหงส์เนาะน้องมีหูใต้ใบนะจ๊ะนี่ครับพี่ พูดอะไรไปได้ยินหมดนะครับ <laughs> พูดอะไรไปได้ยินหมดน้องมีหูใต้ใบพญาหงส์กับนางรากสดครับพี่ต้นนี้ ปลูกคู่อยู่ด้วยกันแล้วก็ มีอันเนี้ยมีขึ้นมาอีกต้นหนึ่งอะผมไม่ทราบว่าอะไรไม่มั่นใจ ต้นเนี้ยเป็น3ต้นเลย อาจจะเป็นนางรากก็ได้อีกต้นหนึ่งครับพี่อ่ะต้นนี้มี3ต้นในกระถางเลยนางรากสดพญาหงส์แล้วก็อะไรไม่รู้150 บาทจ้ะฟอร์มกอกระถาง6นิ้วเนาะ มาถัดมาทางด้านนี้ครับพี่ด้านนี้ก็จะเป็นนี่เลยจ้ะที่ผมบอกว่าสีเลิกงามใหญ่ใครที่ชอบแบบกัดเม็ดสีมาแล้วนะครับพี่นี่เลยใหญ่มากกระถาง6นิ้วพี่ดูต้นข้างๆเห็นไหม นี่เลยอันนี้คือให้เทียบไซส์นะพี่นี่เลย <laughs> ความใหญ่คนละเรื่องอันนี้ นี่จ้ะ6นิ้วกระถาง6นิ้วต้นใหญ่มากสีเลือกงามใหญ่จัดไปครับพี่250 บาทต้นนี้ใครชอบเม็ดด้าแดง มาแล้วสวยๆนะครับพี่เนาะนี่เลย ใครชอบการกัดสี250 บาทจัดไปครับพี่สีเรื่องงาม ใหญ่กัดสีเต็มใบสวยแล้ว มณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นนี้ครับพี่ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้6นิ้วต้นเดียวเต็มถาดครับพี่ นี่จ้ะใบใหม่ ใบใหม่ล่าสุดสุดจัดเลยประหลัดกลับมาบอกอีกแล้วต้นนี้ สวยมากกระดูกแดงแป๊ดครับพี่ด่างออกเหลืองส้มเนาะ นี่เลยมณีล้อมเพชรแผง250 บาทจ้าต้นนี้กระถาง6นิ้วหน้าสวยมาก นี่ นานๆจะมีมาทีนะพี่แบบนี้นะจะออกมาทีเนาะส่วนมากหน้าแผงจะด่างไปทางด่างขาวครับพี่ด่างขาว เนี่ยสีออกแดงส้มทองแบบเนี้ยไม่ค่อยจะมีมาให้นะพี่เนาะผ่ามาแล้วเนี่ย250ครับพี่ต้นนี้หายากสวยคุ้มสวยคุ้ม ส่วนด้านในราศีสิงห์อีกหนึ่งต้นครับพี่250 บาทจ้ากระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว มณีล้อมเพชรอันนี้ฟอร์มใบดกฟูเลย หน้าดั้งเดิม original ต้นนี้250 บาทจ้ามณีล้อมเพชรหน้าเดิมหน้าเดิมสวยๆกระถาง6นิ้วใบฟูดกร้นมากจ้า หน้าเหลืองทองสุดแจ่มตรงนี้ครับพี่นี่เลยครับเสตามารามาศครับพี่เสตามารามาศนะพี่เนาะ หรืออาจจะมองผมก็มั่นใจว่าตัวนี้เห็นเขาบอกว่าพาแผงมาจากศิลาหุ้มทองนะพี่แล้วก็ไปได้ไปจดชื่อใหม่ เป็นมายังไงไม่มั่นใจแต่รู้ว่าตอนนี้ ใช้ชื่อนี้แล้วกันพี่เสตามารามาศนะพี่เสตามารามาศเนาะเหลืองทองสวยต้นนี้ครับพี่200 บาทจ้ากระถาง 5.5 นิ้ว เสตามารามาศ นี่เลย ไม่ต้องกลัวนะพี่ถ้า F แล้ว <laughs> ถ้าซื้อแล้วไม่ต้องกลัวว่าจำชื่อไม่ได้นะครับไม้ทุกต้นที่ซื้อไปผมมีป้ายชื่อ เขียนชื่อแล้วก็เสียบไปให้กับต้นไม้นะครับพี่จะได้เอาแบบไปเสียบกระถางเนาะจะได้จำได้นี่เลยจ้ะมีไปให้ทุกต้นนะพี่เสียบให้ทุกต้นจ้ะ ต้นนี้ มณี เอ้ย ถูกแล้วมณีเจ็ดแสงจะบอกว่าเพชรเจ็ดสีมีเพชรเจ็ดสีแล้วต้องมีมณีเจ็ดแสงต้นนี้จ้ะพี่ไม้ด่างสวยๆมณีเจ็ดแสงไม้ของทางสวนฝากไว้ด้วยจ้าต้นนี้250 บาทครับผมกระถาง6 นิ้ว สวยจัดแต่ต้นนี้ประหลัดไม่ได้บอกครับพี่เพราะประหลัดวนมา2 รอบแล้วน้ำมันแพงช่วงนี้ไม่ได้วนมาอีกแล้ว <laughs> ประหลัดกลับบ้านแล้วอ้าวต้นนี้จ้ะ หน้าหวานสวยเลยครับบุตลินจะ250 บาท นี่ชมพูสวยหวานเจี๊ยบ ไม้ด่างต้นนี้ไม้ด่างนะพี่ผมเรียกน้องว่าหงทองนะพี่เนาะหงทองนี่เลยจ้ะด่างสวยๆกระถาง6 นิ้ว หงทอง250 บาท นี่จ้า ต้นนี้ใหญ่มากครับพี่ใหญ่มากและด่างสวยด้วยประเด็นนี่ใหญ่มากและด่างสวยด้วยต้นนี้น้องชื่อว่าดาราจักรวาลนะพี่กระถาง6 นิ้วเนาะไซส์ใหญ่มือผมนี่แค่ครึ่งใบจ้ะมือแค่ครึ่งใบ ต้นใหญ่หน้าสวยดาราจักรวาลครับผม500 บาท กระถาง6 นิ้วถาดไม่พออยู่ครับพี่ล้นมาก <laughs> ต้องบอกว่าล้นมากสวยอ่ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้าหน้าแผงใบใหม่ออกชมพูเนาะ ใบใหม่ด่างชมพู นี่สวยๆ200 บาทครับผมมณีล้อมเพชรหน้าแผงด้านในเป็นวิมานดินนี่เลยครับพี่ หน้าสวยดุดันไม่เกรงใจใครกระถาง6นะครับล้นล้นวิมานดิน200 บาท อุสามณีใหญ่แม่พันธุ์กัดสีมาสวยแล้วครับพี่รออย่างเดียวตอนนี้รอหน่อจากไซส์ใหญ่กระถาง6อุสามณี500 บาท9 ทับหน้าเหลืองทองผ่องอำไพครับพี่นี่เลยจ้ะเหลืองทองเหลืองทองปนแดงเนาะ9 ทับ 6 นิ้วเอ้ย5 นิ้ว5 นิ้วตัวนี้5 นิ้วจ้ะ9 ทับ200 บาท ส่วนต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ด่างชื่อว่าหงทอง หงทองที่ผมเรียกครับพี่นี่เลยจากไม้ของทางสวนเนาะฝากไว้ด้วยครับพี่สวยๆ250 บาท หงทองพร้อมจะโบยบินไปบ้านพี่ๆแล้วสวยมากจ้ะนี่เลยจ้ะพี่จ๋าใบใหม่ล่าสุดเนาะ ส่วนต้นนี้ใหญ่แม่พันธุ์กระถาง8 นิ้ว ถาดไม่พออยู่ณเมืองนนท์หน้าชมพูทองครับพี่ใหญ่แม่พันธุ์ต้นนี้จัดไป500 บาทกระถาง8 นิ้ว ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก และทองสยามหน้าสวยสวยครับพี่ทองสยาม6 นิ้วจ้ะ ด่างสุดด่างจัดจ้านในย่านนี้500 บาท ทองสยามครับพี่สวยๆอีกหนึ่งต้นเนาะเผื่อไว้เป็นตัวเลือกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจ้า6 นิ้ว500 บาท ด่างเยอะนะพี่เนาะถ้าด่างไม่เยอะด่างต่ำกว่านี้ผมเอาไปลงข้างรั้ว <laughs> คัดแต่ด่างเยอะมาปลูกจ้ะ เศรษฐีเงินล้านครับพี่ต้นนี้แพ็คคู่มี2ต้นนะครับนี่เลยเห็นไหมมี2ต้นในกระถางครับพี่2ต้นในกระถางเศรษฐีเงินล้านเอ้ย ถูกแล้วถ้าไม่ป้ายเขาจะเรียกปราสาททองเนาะเศรษฐีเงินล้าน250 บาทจ้าต้นนี้แพ็คคู่นะครับแพ็คคู่1ได้1 1แถม1ไปเลย และต้นนี้ไม้ของทางสวนครับพี่ชื่อว่ามงกุฎดอกส้มไม้ด่างชมพูส้มทองส้มทองเขาจะมาตอนแบบว่าตอนโตคือที่ว่าหัวเริ่มแก่ครับพี่แบบไม้หัวแก่จะมีส้มทองมาด้วยอันนี้ออกชมพูหน้าหวานเข้มมาก มงกุฎดอกส้ม250 บาทจ้ากระถาง6 นิ้วไซส์ใหญ่ใบเท่าฝ่ามือครับพี่เอาไปวางปึ้งสวยเลย นี่จ้ะ มงกุฎดอกส้มไม้ที่สวยของทางสวนอีกต้นนะครับพี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้า ด้านในครับพี่นี่เลยด่างสวยๆด่างสวยๆครับพี่1ในสยาม250 บาท นี่ และ ต้นนี้ละกันครับพี่เผื่อไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งในสยามเช่นกันครับหนึ่งในสยาม250 บาทอีกหนึ่งต้นเนาะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิแฮะเศรษฐีเรือทองครับพี่เศรษฐีเรือทอง200 บาทกระถาง6 นิ้ว ต้นนี้บุษลินหน้าหวานหวานครับพี่ไซส์ใหญ่6 นิ้วเลยบุษลิน250 บาท และไม้ใบหอกจ้ะพี่นี่เลยหอกด่างนะครับผมเป็นลูกไม้ผมรอผมคิดชื่ออยู่ ยังไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรอ่ะเป็นใบหอกนะครับพี่เนาะ เป็นใบหอกสวยไหมสวยไหมสวยนะ นี่เลยจ้ะพี่หอกด่าง ออกแดงคือแดงเข้มเลยนะแดงเข้มปัดเลยนะแดงเข้มปัดเลยนะ450 บาทจ้ารอชื่อเดี๋ยวคิดชื่อได้เลยจะบอกนะพี่ตอนนี้เรียกลูกไม้ใบหอกด่างไปก่อนแล้วกันลูกไม้ด่างใบหอกลูกไม้ด่างใบหอก อย่างต้นนี้จ้ารอดใหม่ก็มาแล้ว450 บาทกระถาง6 นิ้ว พญามุจลินเจอสวยๆตรงนี้ครับพี่กัดสีสวยแล้วนี่เลยพญามุจลิน6นิ้วครับ300บาท ฟึบเทวีสุริยาหน้าด่างชมพูสวยหวาน6นิ้ว300บาทต้นนี้จ้าณเมืองนนท์จ้ะณเมืองนนท์ต้นนี้พื้นใบเขียวตัดกับชมพูเนาะหน้าชมพูทองครับพี่200บาท และด้านในเป็นเทพสายรุ้งนะครับผมเทพสายรุ้งหน้าแผงเหลืองทองนะพี่เนาะ กระถาง6นิ้ว150บาทหลอดใหม่ก็เหลืองทองนะครับนี่เลยจ้ะหลอดใหม่หลอดใหม่เทพสายรุ้งแผง150บาทจ้ะกระถาง6นิ้ว อันนี้อีกหนึ่งต้นครับพี่เทพสายรุ้งเช่นกันต้นนี้แผงเช่นกันครับพี่ แต่ว่าจะมีแบบว่าออกชมพูด้วยนะแผงเหลืองทองแล้วจะมีออกชมพูแบบนี้ด้วย150บาทเช่นกันครับเทพสายรุ้ง6นิ้ว จัดไปจัดไปอ่ะ ต้นนี้ใบหอกแพ็คคู่เป็นพญาหงส์ไม้เก่ามีหูนะครับพี่ปลูกคู่อยู่กับ เล็บมังกรพญาหงส์คู่กับเล็บมังกรหอกแพ็คคู่ครับพี่ต้นนี้150บาทจ้า ใบกลมด่างสวยหวานน้องโรสครับพี่น้องโรสนี่เลยจ้ะ350บาท ส่วนด้านนี้เดี๋ยวนะ9ทับครับพี่คู่กับนางลากสดนี่จ้ะ ใหญ่จังเลย6นิ้วอะ เท่าไรดีเท่าไรดี150บาทแล้วกันครับพี่150อ่ะ150บาทตัวนี้9ทับกับนางลากสด โคตรใหญ่เลย สงสารแล้วครับพี่สงสารคนแพ็ค <laughs> ต้นนี้จ้ะเป็นลูกไม้ เป็นไม้คู่ฝักเกาะเกร็ดครับพี่ไม้ด่างแล้วนี่เลยจ้ะด่างๆแบบนี้นี่เลย คู่ฝักเกาะเกร็ดครับพี่ไม้คู่ฝักเกาะเกร็ดกับนางรากสด150บาท และทองสยามผมมีหน้าแผงนี่พี่ เอามาแบ่งกันเจยชมครับพี่ แต่ถ้าอยากได้ไปครอบครองจัดไปครับพี่สวยๆแบบนี้500บาทอ่ะแผงยังไงผมให้ดูต้นนี้ก่อนครับพี่ต้นนี้คือหน้าดั้งเดิมนะครับพี่นี่เลยเห็นไหม ปื้อพี่เห็นความต่างไหม สีตัดกันชัดเจนครับพี่เขียวกับเหลืองทองเนาะทองสยามแผง มีต้นเดียวครับพี่ผ่าได้ต้นเดียวของสวนนี้เลยอะต้นเดียว ไม่มีแบ่งอีกแล้ว500 <laughs> บาทครับพี่ทองสยามแผงเนาะ นี่จ้า และต้นนี้ รัชตะพังแก้วนี่เลยจ้ะหรือชายชนด่างเหลืองทองครับพี่300 บาทกระถาง6นิ้ว สนใจต้นไหนนะครับพี่กิ้งกลางก็ได้เลยเนาะ0649310997นะจ๊ะเดี๋ยวมีออเดอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผม234บารมีบอลบอลสวยหลักร้อยแพ็คหลักล้าน มั่นใจตรงปกของแท้ฝากไว้ในอ้อมอก อ้อมใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า